ไตรโลกธาตุชัดเจนประจักษ์ใจ ท่านเมตตาเล่าถึงความรู้ความเห็นที่เกิดขึ้นบนยอดเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ ด้วยความห่วงใย ลูกหลานชาวพุทธ เกรงจะลืมเนื้อลืมตัว ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ว่าเป็นของมีจริง ดังนี้ จนกระทั่งกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากใจ ไม่มีสิ่งใดเหลือเลย ก็ประจักษ์กับใจของเรา สิ่งที่เกี่ยวข้องกับกิเลส ที่เรารู้ประจักษ์ใจของเราคืออะไร คือ นรก เปรต อสุรกาย บุญบาป เทวดา เทวบุตร เทวดา อินทร์ พรหม มีหรือไม่มี พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอย่างไร ยอมรับกราบอย่างราบเลย หาที่ค้านไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มีมากี่กับกี่กัน นับไม่ถ้วนแล้ว มีมาดั้งเดิม พระพุทธเจ้าพระองค์ใดมาตรัสรู้ ก็มารู้เห็นสิ่งเหล่านี้ นอกจากเห็นกิเลส ฆ่ากิเลสจากพระทัยของท่านแล้ว ก็มารู้เห็นสิ่งที่เกี่ยวโยงกัน กับความรู้ที่จะควรรู้ควรเห็นนี้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้น การแสดงธรรมสอนธรรมแก่โลก ท่านจึงต้องสอนตามหลักความจริงว่า บาปมี เพราะบาปมีมาดั้งเดิม มาแต่กาลไหนๆ บุญมี บุญเคยมีมาตั้งแต่ดั้งเดิม ตั้งแต่กาลไหนๆ นรกมี สวรรค์มี พรหมโลกมี นิพพานมี ยอมรับว่ามีมาตั้งแต่กาลไหนๆแล้ว เมื่อความรู้ความเห็น ซึ่งยังเข้าไปสู่จุดเดียวกันแล้ว เห็นอย่างเดียวกันแล้ว จะเอาอะไรมาค้านกัน เห็นก็เห็นอย่างกระจ่างแจ้งไม่สงสัย รู้อย่างกระจ่างแจ้ง อย่างอาจหาญชาญชัย ตามความจริงที่มีอยู่นั้น เวลานำมาพูดจะสะทกสะท้านที่ไหน ใครจะเชื่อก็ตาม ไม่เชื่อก็ตาม ความรู้ความเห็น ความเป็นนี้ ไม่ได้คลาดเคลื่อนจากหลักความจริงไปเลย เป็นความจริงล้วนๆ อย่าพากันกล้าหาญต่อบาปนะ พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาองค์เอก ทุกๆพระองค์สอนว่าบาปมี อย่าทำบาป บุญมี ให้สร้างคุณงามความดี เพื่อบุญเพื่อกุศล นรกมี อย่ากล้าหาญชาญชัย ต่อสู้พระพุทธเจ้า อวดดีอวดดีเก่งกว่าพระพุทธเจ้า ไปลบล้างว่า นรกไม่มี ตายแล้วจะจมลงทันทีทันใด ถ้าใครอาจหาญชาญชัยต่อพระพุทธเจ้า กล้าลบล้างว่า บาปไม่มี บุญไม่มี นรกไม่มี สวรรค์ไม่มี ผู้นั้นแหลคือผู้หมดคุณค่าแล้ว ทั้งๆ ทที่ลมหายใจยังฟอดฟอดอยู่นั้น พอลมหายใจขาดแล้วจะดีดผึงทันที ไม่ได้มีคำว่าใกล้ว่าไกล จากนี้ถึงแดนนรกกี่กิโลกี่เส้นกี่วาไม่เคยมี พอใจขาดลมหายใจขาดสะบั้นลงไปแล้ว กรรมที่ทำชั่วช้าลามกทั้งในที่ลับทั้งในที่แจ้ง เป็นกรรมโดยแท้ไม่มีที่ลับที่แจ้ง มันแจ้งขาวดาวกระจ่างอยู่ภายในใจของผู้ทำนั่นแล ยืนยัน เทวดา อินทร์ พรหม เปรตผีสัตว์นรกมีจริง คนตาบอดไม่เชื่อคนตาดี ย่อมมีทางตกหลุมตกบ่อได้ฉันใด ผู้มีใจมืดบอดด้วยกิเลสตัณหา ไม่เชื่อตาใจของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ท่าน ย่อมนำความล่มจมมาสู่ตนได้ฉันนั้นเหมือนกัน ท่านแสดงไว้ว่า ความล่มจม จะมีแก่ผู้ไม่เชื่อนั้นแล นี่เรียกว่าสวากขาตธรรมท่านตรัสไว้ชอบแล้ว นี้ประมวลเข้ามา เรายอมรับทุกประเภทที่พระองค์ทรงแสดงไว้ ตั้งแต่บาปแต่บุญนรกสวรรค์ พรหมโลกนิพพานเทวบุตรเทวดาเปรตผีมี เรายอมรับร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ขณะที่กิเลสเปิดจากใจเท่านั้นสว่างจ้าขึ้นมาหมด ไม่เคยคาดเคยคิดเคยรู้เคยเห็นว่า จะรู้จะเห็น ก็เป็นขึ้นมาแบบอัศจรรย์ จึงได้อัศจรรย์ตัวเองว่า เรารู้ได้ยังไงเห็นได้อย่างไร จิตดวงนี้แลตั้งแต่กิเลสครอบงำอยู่ มันก็เหมือนคนตาบอด อะไรจะมีอยู่มากน้อยเพียงไรมันไม่เห็น สีแสงวัตถุต่างๆมองไม่เห็นแต่โดนเอาโดนเอา นี่ จิตที่มืดบอดก็เหมือนกัน มีแต่โดนความทุกข์ความทรมานโดนบาปโดนกรรมเรื่อยมา แล้วคั้นบำเพ็ญมาบำเพ็ญมา ก็ค่อยหูแจ้งตาสว่างออกไป ออกไป สุดท้ายเปิดโล่งหมดทั่วแดนโลกธาตุ สว่างจ้าครอบโลกธาตุเกิดความอัศจรรย์ในตัวเอง รู้ได้อย่างไรเห็นได้อย่างไร สิ่งที่ไม่เคยคาดเคยคิดเคยรู้เคยเห็น ก็เห็นก็เป็นขึ้นมาประจักษ์ใจ เพราะสิ่งเหล่านั้นมีอยู่แล้วเป็นแต่เพียงว่าตาเรามันหลับด้วยกิเลสปิดบังเท่านั้น พอเปิดตา คือกิเลสออกจากใจแล้วสว่างจ้าขึ้นมา ก็ยอมรับ กราบพระพุทธเจ้าอย่างราบตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งบัดนี้ จิตวิญญาณมีจริง เหตุนี้เอง ทำให้ท่านยืนยันเรื่องจิตวิญญาณว่า เป็นของมีจริงดังนี้ จิตดวงนี้ไม่เคยตาย ไม่เคยฉิบหายแต่ไหนแต่ไรมา ถ้าพูดเรื่องวัตถุต่างๆในแดนโลกธาตุนี้ว่า อันไหนมากกว่าอะไร ไม่มีอะไร ที่จะมากยิ่งกว่าจิตวิญญาณของสัตว์โลกเต็มท้องฟ้ามหาสมุทร ใต้ดินเหนือดิน มีเต็มไปหมด อันนี้มากที่สุดคือจิตวิญญาณของสัตว์โลก เพราะมันไม่เคยสูญนั่นเอง มันเต็มอยู่นี่ ครองภพครองชาติอยู่ทุกแห่งทุกหนตามเพศตามภูมิ อย่างที่เราเป็นมนุษย์ก็เห็นกันอยู่ไม่เป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ก็เห็นกันอยู่อย่างนั้น เป็นไก่เป็ดนกปลาเป็นอะไร เราก็เห็นกันอยู่อย่างนั้น ที่ละเอียดกว่านั้นมันก็มีอยู่อย่างเดียวกันนี้ ไม่ได้ผิดกัน มันมีอยู่ตามสภาพของตนของตน เป็นแต่เพียงว่า เราสามารถสัมผัสสัมพันธ์รู้เห็นได้หรือไม่ได้เท่านั้นเอง นั่นก็เป็นอย่างนั้นละ่ะ มันมีภพละเอียด หยาบ หยาบต่างกัน อย่างพวกเทวบุตรเทวดา อินพรหม พวกเปรตพวกผี ก็เหมือนกับเรานี่ มีภพมีชาติ เป็นกำเนิดที่เกิดของตัวเอง ด้วยวิบากกรรมดีชั่วเหมือนกันหมด ไม่มีใครแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น ท่านจึงไม่ให้ประมาทกัน สัตว์โลกที่เกิดขึ้นมาด้วยกัน อย่าตำหนิกันด้วยชาติชั้นวรรณะ สถานะสูงต่ำ อย่าไปตำหนิกัน กิเลสหลอกว่าตายแล้วสูญ มีคนจำนวนมากยังเข้าใจว่า เมื่อสิ้นใจตายไปแล้ว ก็สูญสิ้นจบกันเท่านั้น แท้จริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนย้ำเสมอๆว่า สัตว์ที่ว่าตายเกิดตายเกิด มันไม่มีที่ไป เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่สูญ มันหากหมุนหากเวียนกัน ออกจากนี้ไปเป็นสัตว์ เป็นเทวบุตรเทวดา ไปเป็นอินทร์เป็นพรหมก็มี เป็นเปรตเป็นผีก็มี เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างนี้ตั้งกับตั้งกันมาแล้ว จิตวิญญาณดวงนี้ตายไม่เป็น เพราะฉะนั้น คำว่าตายแล้วสูญ ถึงขัดกันเอาอย่างมากทีเดียว เป็นกลมายาของกิเลสโดยตรง ที่หลอกสัตว์โลกให้ทำชั่ว เพราะ ถ้าว่าตายแล้วสูญแล้วไม่มีเงื่อนสืบต่ออยากทำอะไรก็ทำ ความอยากทำคือทางเดินของกิเลสอยู่แล้วก็ทำตามความอยาก ตายลงไปแล้วไม่สูญละสิ ก็เสวยกรรมอยู่งั้น อะไรจะมากยิ่งกว่าจิตวิญญาณของสัตว์โลก เต็มอยู่ในโลกอันนี้ เพราะมันไม่สูญ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงตามอำนาจของกรรม เกิดเป็นนั้นเกิดเป็นนี้อยู่อย่างนั้น ตายแล้วก็เกิดเกิดตายกองกัน พวกนี้พวกตายกองกัน กองทัพเขากองทัพเราอยู่นั้นไม่มีทางไป เพราะจิตวิญญาณไม่สูญ มีเต็มท้องฟ้าอากาศ ที่ไหนเต็มไปหมดไม่มีอะไรมากยิ่งกว่าธรรมชาติอันนี้ หนาแน่นที่สุด นี่ละเรียกว่ากรรมของสัตว์ คือพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ก็มากวาดเอาดวงวิญญาณเหล่านี้ ที่ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นเทวบุตรเทวดาแล้ว ก็ถอดออกไป ถอดออกไปพ้นไป พ้นไป ใครจึงให้สร้างความดีสิ ถ้าอยากพ้นไปตามพระพุทธเจ้าให้สร้างความดี มันเปลี่ยนเรื่อยนะจิตวิญญาณนี่ เปลี่ยนเป็นภพนั้นชาตินี้ตามอำนาจของกรรม หมดกรรมนี้แล้วก็มีกรรมนั้นต่ออีก ภพนั้นสืบภพนี้ไปเรื่อย กรรมหนักกรรมเบามีอยู่เรื่อยๆอย่างนั้นละ่ะ กราบพระพุทธเจ้าอย่างราบ ความรู้ความเห็นที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่คืนอัศจรรย์ บนวัดดอยธรรมเจดีย์เป็นต้นมาทำให้ท่านกราบพระพุทธเจ้าอย่างราบ และกราบยอมรับยืนยัน ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเมตตาแสดงไว้ทุกอย่าง ไม่มีที่คัดค้าน ไม่มีอะไรติดข้องภายในใจเลย ท่านกล่าวอย่างเด็ดถึงขนาดว่า หากว่าผู้ใด จะมาตัดคอเรา ถ้าเชื่อตามพระพุทธเจ้าว่า บาปนรกสวรรค์มีแล้วจะตัดคอ เรายอมให้ตัดเลย แต่ถ้าเชื่อที่ประจักษ์หัวใจนี้ไม่ยอมตัด เราจะตายทั้งๆที่คอขาดก็ไม่เสียดาย เพราะเราได้รู้ได้เห็นอย่างนั้นจริงๆนี่แหละศาสนาเปิดเผยมากี่กับกี่กันแล้ว สอนชาวเราทั้งหลาย กิเลสมันก็ปิดมากี่กับกี่กันแล้ว ให้สัตว์ทั้งหลายลุ่มหลงงกงันไปตามมัน ให้ได้รับความเดือดร้อนมากมาย ให้เชื่อเถิด ถ้าไม่อยากจมให้เชื่อพระพุทธเจ้านะ ศาสนานี่เป็นศาสนาเอก ไม่มีอะไรเหมือนแล้ว พระพุทธเจ้า ทรงรู้ทรงเห็น เป็นจิตที่บริสุทธิ์พุทโธ สว่างจ้าครอบโลกธาตุแล้ว จึงมองเห็นได้หมด เรียกว่าโลกวิทู เมื่อจิตได้เข้าถึงขั้นบริสุทธิ์พุทโธแล้ว จะสว่างจ้า แม้จะไม่ลึกซึ้งกว้างขวางเหมือนพระพุทธเจ้าก็ตาม พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนต้นไม้ที่มีใบดกใบหนาชุ่มเย็น แผ่กระจายกิ่งก้านสาขา ออกไปอย่างกว้างขวาง แม้ต้นไม้อื่นๆ จะไม่กระจายกิ่งก้านสาขาออกไปกว้างขวาง อย่างต้นไม้ของพระพุทธเจ้าก็ตาม แต่ก็เต็มกำลังแห่งกิ่งก้านสาขาของตน ที่แผ่กิ่งก้านออกไปนั่นเอง นี่ความรู้ของพระพุทธเจ้าเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านออกไป สุดแดนโลกธาตุสุดแดนสมมุติ แต่ความรู้ความเห็นของพระสาวก ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญยังมีอีก ก็ลดกันลงมา ลดกันลงมา แต่จะปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ปฏิเสธไม่ได้เลย กระจ่างแจ้งด้วยกันหมด นอกจากท่านจะพูดหรือท่านไม่พูดเท่านั้น นี่เป็นโอกาสที่ได้มาพูดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง ก็เกี่ยวกับเรื่องการช่วยชาติแต่ก่อนเราไม่เคยพูด รู้ก็รู้เห็นก็เห็นประจักษ์ มาตั้งแต่ที่กล่าวนั่นแหละ วัดดอยธรรมเจดีย์ แม้มืดเพียงใด ภาคเพียรฝึกไป ก็สว่างได้ ความสำเร็จขั้นสูงสุดในชีวิตนักบวชของท่านในครั้งนี้ เกิดขึ้นมาจากความภาคเพียรอุตสาหะอย่างแท้จริง ทั้งๆที่เมื่อครั้งเป็นฆราวาสอยู่นั้น ท่านไม่รู้จักเรื่องบุญกรรม มาก่อนแต่อย่างใด แต่ด้วยท่านมีนิสัยรักเคารพในเหตุผล อรรถธรรมเป็นพื้นฐานมาแต่เดิม ชีวิตของท่านจึงเปลี่ยนแปลงไป ท่านกล่าวไว้ดังนี้ เราอ่านเรา ที่อ่านมาเพื่อเป็นคติสอนพี่น้องทั้งหลาย คือเราอ่านตัวเอง มาโดยลำดับตั้งแต่เริ่มแรกเลย ไม่รู้ประสีประสาอะไรเลย มันก็เห็นชัดๆในใจของเรา คือไม่รู้จักบุญจักบาป มีแต่ความอยากได้ สมมุติไปหากินนี้ ไปหาอะไรบ้าง ที่มันจะได้เห็นสัตว์ฆ่าสัตว์ เห็นปลาเอาปลา เห็นไก่เอาไก่ เห็นอะไรเอาทั้งนั้น เพราะอยากได้ มันไม่ได้คำนึงถึงบุญถึงบาป นั่นละดูพื้นฐานของจิต นี่เป็นพื้นฐานของจิตในขั้นนั้นว่างั้นเถอะ คือว่าไม่ได้สงบเรื่องบาปเรื่องบุญอะไรเลย มีแต่ความอยาก ไปหาอะไรก็อยากได้อันนั้น ไปหากิน มันก็ไม่พ้นที่จะฆ่าสัตว์ เห็นสัตว์ตัวใดเอาทั้งนั้นละ จากนั้นก็มาบวชเป็นพระนี่ละ ความรู้สึกทางด้านจิตใจ เริ่มเปลี่ยนแปลงตอนมาบวชเป็นพระนะ แต่ก่อนเป็นธรรมดา แต่อันหนึ่งที่เป็นนิสัยจิตใจอยู่นั้น ความเคารพพระ เลื่อมใสพระและเชื่อศาสนา มันฝังอยู่ในจิตเลย เห็นพระคือไม่อยากพบ ไม่อยากเข้าไปใกล้อายท่านอายกับกลัวเป็นสิ่งอันเดียวกัน ไม่ค่อยจะเข้าไปหาพระ ที่ไม่เข้าไปหาคืออายท่าน ลักษณะอายกับกลัวมันอยู่ด้วยกัน ถ้าไม่เจอหน้ากันจริงๆแล้ว ไม่ค่อยได้พบพระ นอกจากจะไปเจออย่างจัง หลีกไม่ได้ ก็หมอบกราบสักทีนี่พื้นใจนะพื้นของจิตที่มันเป็นของมันในหลักธรรมชาติ ธาตุดั้งเดิมมันเป็นอย่างนั้น ไม่ค่อยคิดถึงเรื่องบาปเรื่องบุญอะไร นี่เป็นเรื่องความอยาก อยากได้อะไร ก็ไปตามความอยาก ไม่ได้สนใจกับคำว่า บาป ว่าบุญอะไร ถึงวาระจะบวชล่ะ นี่ก็อ่านมาตลอด นี่ละคำว่าสายบุญสายกรรม มันเป็นที่แน่ใจเจ้าของ เช่น เจ็บไข้ได้ป่วย จนว่ามันจะไปจริงๆก็มีนะ ป่วยบางครั้งหนักมาก แต่สติยังดีอยู่ เวลาเป็นไข้หนักนั่นนะ ตอนใกล้จะบวช พอหายป่วยแล้ว ก็ออกบวชปีนั้นละ่ะ ป่วยหนักเสียด้วยจากนั้นมาประวัติเกี่ยวกับเรื่องบวชหนักเข้านะ เอ เราจะตายแล้วจริงๆเหรอ ยังไม่ได้บวชพอมีบุญติดเนื้อติดตัวเลยเหรอ เป็นคำนึกน้อมในใจว่า ขอให้โรคนี้หายโรคหายภัย ขอให้ได้บวช แล้วมันก็แปลกนะ โรคนี้มันจะตายอยู่แล้วนะ มันก็หายวันหายคืน ทีนี้ออกมาบวช มันเหมือนกับว่ามีอะไรช่วยนะ เวลาบวชก็ง่ายมาก ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคเลย เกี่ยวกับเรื่องการบวช อย่างอื่นขัดข้องหมด เกี่ยวกับเรื่องบวชโล่งไปเลย นี่อะไรน่าคิด เวลาบวช เราก็เป็นนิสัยอันนี้ด้วย จริงจังมาตลอด เป็นฆราวาสก็จริงตลอด เป็นพระมีหลักธรรมหลักวินัย เป็นเครื่องประกัน เป็นเครื่องยึด เครื่องเกาะ แล้วมันก็ยิ่งแน่นแม่นยำ ติดแน่นกับหลักธรรมหลักวินัย นี่เรียนหนังสือไปเรียนไป เอะใจไปเรื่อย เรียนหนังสือธรรมะ เรียนไปเรียนไป เอะใจเรื่อย เอ๊ะนี่ ท่านตำหนิว่าอย่างนั้น เราก็เคยทำอย่างนั้นมาแล้ว เอ๊ะเรื่อยๆนะ ให้สะดุ้งเรื่อยไป แต่ในเรื่องภาวนาไม่ละนะ นี่อันหนึ่งมันแปลกอยู่ เลื่อมใสพระกรรมฐาน เราอยู่เรียนหนังสือ ถ้าเห็นพระกรรมฐานมาพักในวัดเรานี่ เราจะไปถึงก่อนใครละ ไปคุยกับท่าน ท่านคุยน่าฟังนะ ติดใจ ชอบกรรมฐาน ภาวนาก็ไม่ลดละ ภาวนาอยู่เงียบๆไม่ให้ใครรู้ ทำอยู่แบบนั้นละ นี่อันหนึ่งฝังใจ ฝังนิสัย เรียนหนังสืออยู่กับพวกลิงพวกค่าง เขาไม่รู้ภาษีภาษาอะไร กริยาท่าทางก็เป็นไปเหมือนเขา แต่ส่วนลึกในหัวใจเรานี้ คือเรื่องภาวนานี้ เราไม่ละธรรมเป็นหลักใจ ไม่ลดละ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีคำว่าล่วงเกินสิกขาบทวินัย ด้วยเจตนาอันลามก